อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ แต่อีกข้างหนึ่งก็คือคุณหมอปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ before ครับ after ครับเหมือนกลับไปอัลบั้มแรกเลยครับตอนนี้ สวัสดีครับ ผมกั๊ก วงเล้าโลมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกั๊กเป็นคนที่หน้าเล็กครับแต่ไม่มีกรอบหน้าครับเนื่องจากเป็นคนที่ทำงานกลางคืนค่อนข้างหนักนะครับปัญหาหลักๆเลยนะครับของกั๊กนะครับก็คือการหย่อนคล้อยของใบหน้านะครับใต้ตาแล้วก็มีช่วงคางที่ไม่เท่ากันอยู่
สำหรับคุณกั๊กนะครับ วันนี้ทำการแก้ไขบริเวณโครงสร้างด้านข้างทั้งหมดรวมไปถึงรอบดวงตา ก็จะไล่ตั้งแต่บริเวณตรงหางคิ้วกรอบหน้าด้านข้าง มุมกราม jawline รวมไปถึงปลายคาง สิ่งที่เปลี่ยนไปมากๆ คือหน้าดูคมขึ้น ดูลึกขึ้นหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านข้างเหนียงลดลงไปด้วย
บอกเลยว่าเปลี่ยนมากนะครับโอ้จะพูดเวอร์เกินไปไหมเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยครับ มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายมากๆ เราบุคลิกดีขึ้น เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เอฟ ซี ก็ happy ครับ จะปัญหาแบบไหนหรือว่ายากแค่ไหนนะครับ แนะนำมาที่ Amarante Clinic เลยครับ